สิ่งที่แฟนบาส เอ็น บี เอ และก็สื่อทั้งโลกรอคอยค่ะ นั่นก็คือตารางการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
พอพูดถึงเมมฟิส กริซลี่เนี่ยยังไงก็ต้องยกให้กับมาคัส สมาร์ทนะครับในเกมการกลับมาเยือนทีมเก่าของตัวเขาอย่างบอสตันเซลติกตลอดเวลาชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวมาคัส สมาร์ทเองในสมัยที่อยู่กับบอสตันเซลติกทุกคนทราบกันดีว่าเขาทุ่มเทขนาดไหนเขาตั้งใจต่อสู้ให้กับทางทีมทุกเกมทุกวันทุกคืนเลยนะครับ
โค้ดลดราคาในเดือนสิงหาคมคือ เอช เอส Mania แปด ใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อใน Line Official หรือเว็บไซต์ สินค้าราคาปกติลด สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วได้สิทธิ์จับรางวัลฟรีทุกเดือน ใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวการเป็นเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ สิ่งที่แฟนบาส เอ็น บี เอ และก็สื่อทั้งโลกรอคอยค่ะ นั่นก็คือตารางการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะไทย เอ็น บี เอ เนี่ยมาพูดถึงจุดสำคัญสำคัญเกมเด็ดๆ แล้วก็รายละเอียดกันซะหน่อยค่ะ
ขอเริ่มกันที่เกมนัดเปิดฤดูกาลก่อนเลยนะครับ ฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยจัดเกมนัดเปิดฤดูกาลมาจากฝั่งตะวันตกทั้งสองคู่ ตามปกติแล้วเนี่ยคู่แรกมักจะเป็นทีมในฝั่งตะวันออกก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยทีมจากฝั่งตะวันตก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าความสนุกเนี่ยอัดแน่นอย่างแน่นอน เริ่มกันที่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเช้าตามเวลาของบ้านเรานะครับ หกโมงครึ่ง แอล เอ Lakers เดินทางไปเยือน Denver Nuggets ในคืนมอบแหวน ในคืนวันนั้นเนี่ย Denver Nuggets จะมีการชักธงแบนเนอร์แชมป์ของพวกเขานะครับขึ้นสู่คือหลังคา ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีม Denver Nuggets ตั้งแต่ที่ก่อตั้งมาเลย แอล เอ Lakers ที่แพ้ซีรีส์นัดชิงสายนะครับโดนกวาดซีรีส์เรียบเลยนะครับ สี่ต่อศูนย์ และยังมาเจอหัวหน้าโค้ชอย่างไมค์มาโลนเนี่ยมีการกัดเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาเลยนะครับเชื่อเหลือเกินว่าเราน่าจะได้เห็น แอล เอ Lakers โฉมใหม่เนี่ยเอาคืนจัดหนักให้กับ Denver Nuggets อย่างแน่นอน และก็ตามมาด้วย Phoenix Suns เดินทางไปเยือน Golden State Warriors นะครับเป็นแบบ Double Header ถ่ายทอดสด สอง คู่ติดช่วง เก้าโมงครึ่งนะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะได้เห็น Bradley Beal ในนามของ Phoenix Suns เล่นร่วมกับ Kevin Durant และก็ Devin Booker และนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของ Kevin Durant เช่นเดียวกันนะครับที่จะกลับมาเยือน Chase Center ต่อหน้าแฟนๆในสนามสักทีต้องบอกว่าสักทีเนี่ยเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับตั้งแต่ที่เควินดูแรนต์ย้ายไปอยู่กับบรุกลินเนสตัวของเขาก็ยังไม่มีโอกาสเล่นต่อหน้าแฟนๆนะครับตอนนั้นเป็นเรื่องของโควิดแฟนๆยังไม่สามารถกลับมารับชมในสนามได้ครับตอนนั้นทาง เอ็น บี เอ ยังไม่อนุญาตและพอสถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะครับแฟนๆสามารถกลับมาได้ตอนนั้นเควินดูแรนต์ก็เจอปัญหาอาการบาดเจ็บทุกครั้งเลยยามที่บรุกลินเนสมาเยือนดังนั้นในครั้งนี้เนี่ยแฟนๆในสนามเชสเซ็นเตอร์ได้ดูเควินดูแรนต์อย่างแน่นอนครับแต่ที่พิเศษมากไปกว่านั้นอีกเราจะได้เห็น ซี พี ทรี นะครับหรือว่าคริสพอลเล่นร่วมกับ Stephen Curry เล่นร่วมกับเคลย์ทอมสันมาดูซิว่าพวกเขาจะมีผลงานเป็นยังไงสนุกอย่างแท้จริง ต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์แรกนะครับทาง เอ็น บี เอ เนี่ยจัดความสุขให้กับแฟนบาสอย่างพวกเราอย่างต่อเนื่อง พวกเขารู้ดีนะครับว่าแฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยรอคอยมากว่า สี่ เดือนรอนานมากจริงๆ เราจะได้เห็น Dallas Mavericks นะครับเดินทางไปเยือน San Antonio Spurs ถือว่าเป็นศึกแห่งทีมร่วมรัฐเท็กซัสเดียวกันนะครับเราจะได้เห็นลูกาดอนชิตนะครับปะทะกับวิกเตอร์แวมแบนยามานี่ถือว่าเป็นเกมเปิดตัวเกมแรกในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ฤดูกาลปกติของวิกเตอร์เลย พวกเราเคยเห็นผลงานของตัวเขาในช่วงซัมเมอร์ลีกนะครับสองเกม เกมแรกผลงานไม่ดีเกม สอง เริ่มมีเสียงว้าวนะครับจากแฟนๆบาสอย่างพวกเรา ครั้งนี้เนี่ยเป็นของจริงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลงานของวิกเตอร์จะเป็นยังไง ตั้งแต่ที่จบซัมเมอร์ลีกมาเนี่ยนะครับก่อนจะเปิดฤดูกาลกว่า สาม เดือน ตัวของเขาจะมีการเสริมความแข็งแกร่งมากน้อยขนาดไหน การที่มาเจอกับลูก้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆเนี่ยจับตาดู การเล่นร่วมกันของลูก้ากับไครีนะครับรวมไปถึงพลพรรคของทีมดัลลัสแมฟเวริกส์ที่ทางฝ่ายบริหารของพวกเขาในช่วงปิดฤดูกาลมีการเสริมทัพปรับทีมได้อย่างดี พวกเขาจะมีผลงานเป็นยังไงนัดนี้เนี่ยแหละครับถือว่าเป็นตัวชี้วัดเบื้องต้นได้อย่างดีเลยพอพูดถึง rookie ชั้นยอดนะครับในช่วงสัปดาห์แรกของการเปิดฤดูกาลยังมีอีกหนึ่งคนครับที่เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆและก็สื่อส่วนมากจับตาดูนั่นคือเชตโฮมเกรนของ โอ เค ซี Thunder เนี่ยแหละครับพวกเขาจะเดินทางไปเยือนชิคาโกบูลส์นี่ถือว่าเป็นฤดูกาลแรกของเชตโฮมเกรนเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่ตัวของเขามีการบาดเจ็บตลอดทั้งฤดูกาลดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยตัวของเชตโฮมเกรนก็ยังคงถือว่าเป็น rookie ดังนั้นเดี๋ยวพวกเรามาติดตามชมกันนะครับว่าเกมแรกการเปิดตัวของเขาจะมีผลงานเป็นยังไง บรรดาสื่อและก็แฟนๆบางส่วนเนี่ยยังมองด้วยซ้ำว่าเชตโฮมเกรนเนี่ยมีโอกาสที่จะคว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยซ้ำไป และก็ยังมีความสนุกอีกหลายคู่มากๆเลยนะครับโดยเฉพาะการ rematch การแข่งขันในช่วงเพลย์ออฟที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น Sacramento Kings เจอกับ Golden State Warriors หรือว่าจะเป็น Miami Heat เจอกับ Boston Celtics นะครับและยังมีอย่าง Milwaukee Bucks นะครับเจอกับ Philadelphia seventy-sixers Giannis Antetokounmpo ปะทะกับ Joel Embiid เนี่ยสนุกจริงๆ ในส่วนของ Sixers เนี่ยจนถึงตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าพวกเขาจะแก้ปัญหาของ James ฮาร์เดนได้หรือยังและก็ยังมีอย่าง Phoenix Suns เดินทางไปเยือน แอล เอ Lakers การเจอกันของเควินดูแรนต์กับ lebron James เชื่อเหลือเกินว่าแฟนบาสอย่างพวกเราไม่มียอมพลาดแน่นอน ไปต่อกันที่เกมวันคริสต์มาสพอพูดถึงเกมวันคริสต์มาสเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเกมในฤดูกาลปกติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ เอ็น บี เอ ก็ยังคงเป็นแบบเดิมนะครับนั่นคือการถ่ายทอดสด ห้า คู่ติดต่อกันทางบ้านเขาเนี่ยก็ตั้งแต่เที่ยงวันนะครับจนทะลุเที่ยงคืนแน่นอนทางบ้านเราเนี่ยก็ตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับจนทะลุเกือบจะถึงบ่ายเลยเรียกว่า ห้า คู่ติดต่อกันสนุกสนุกทั้งนั้นเลย เริ่มกันตั้งแต่ Milwaukee Bucks เดินทางไปเยือน New York Knicks New York Knicks เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีการแข่งขันในเกมวันคริสต์มาสมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ นะครับและก็มีอย่าง Golden State Warriors เดินทางไปเยือนแชมป์ปีล่าสุดอย่าง Denver Nuggets nikola jokic ปะทะกับ Stephen Curry นี่ก็สนุกเช่นเดียวกัน แล้วก็ต่อกันด้วยคู่กัดคลาสสิกตลอดกาลนะครับอย่าง Boston Celtics เดินทางไปเยือน แอล เอ Lakers นี่ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกของพวกเขาตั้งแต่ปี สองพันแปด เลยนะครับในการแข่งขันวันคริสต์มาสแบบนี้ และก็ต่อกันด้วย Philadelphia seventy-sixers เดินทางไปเยือนรองแชมป์ปีล่าสุดอย่าง Miami Heat ปิดท้ายความมันกันด้วย Dallas Mavericks เดินทางไปเยือน Phoenix Suns นะครับแต่ละคู่เนี่ยล้วนแล้วแต่จะสุ สุดๆจริงๆใครฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับอยากจะถามเพื่อนๆในคอมเมนต์เหลือเกินว่าในเกมวันคริสต์มาสเนี่ยเพื่อนๆอยากจะชมเกมไหนมากที่สุดและแน่นอนว่าทุกช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้เนี่ยนะครับเรามักจะได้เห็นการย้ายทีมของนักกีฬามากมายเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นจากการเทรดการเซ็นสัญญา free agent หรือว่าอะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่แฟนๆให้ความสนใจนะครับนั่นคือเกมการกลับมาเจอกับทีมเก่าหรือที่ทางบ้านเขาจะเรียกว่าเกม reunion เนี่ยแหละครับเกม reunion ที่แฟนๆให้ความสนใจมากที่สุดณเวลานี้นั่นคือเกมที่จอร์แดนพูลที่เทรดไปอยู่กับวอชิงตันวิซ a ร์สนะครับมาเจอกับ Golden State Warrior ที่มีอย่างเดรมอนกรีนรุ่นพี่ที่เคยบริหารกรามของตัวเขาแฟนๆเนี่ยอยากจะรอชมเหลือเกินนะครับว่าจอร์แดนพูลมาเจอกับทีมเก่าอย่าง Golden State Warrior เนี่ยเขาจะมีแรงกระตุ้นขนาดไหนจะสามารถแสดงศักยภาพการเล่นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับโดยเฉพาะสมมตินะครับว่าจังหวะมีการสลับตัวประกบและก็กลายมาเป็นเดรมอนกรีนต้องมาประกบกับจอร์แดนพูลนี่แหละสองคนต้องมาชนกันเองในสนามการแข่งขันจริงๆจะเกิดอะไรกันขึ้นนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่แฟนๆสนใจมากๆเลยและก็จะมีอย่างไครีเออร์วิงที่จะกลับมาเยือนบรุกลินเนสถิ่นเก่าของตัวเขาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับแต่ในช่วงที่อยู่กับบรุกลินเนสเนี่ยทุกคนทราบกันดีว่าไครีเออร์วิงเนี่ยมีปัญหาเต็มไปหมดเลยนะครับจึงเชื่อเกินว่าเขาไม่น่าจะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นสักเท่าไหร่นะครับจากบรรดาแฟนๆในสนามของบรุกลินเนสเองเราต้องมารอชมกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงกุมภาพันธ์ปีหน้าและก็จะมีอย่างดิลลอนบรูคนะครับถ้าเกิดกลับไปเยือนเมมฟิสกริซลีเพราะว่าตอนนี้ตุกเขาตกลงสัญญามาอยู่กับฮิวสตันร็อกเก็ตส์เป็นที่เรียบร้อยแต่สัญญามหาศาลนะครับสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบาสและก็สื่อส่วนมากน่าเสียดายเหลือเกินที่ในเกมแรกที่ฮิวสตันร็อกเก็ตส์มาเยือนเมมฟิสกริซลีนะครับในตอนนั้นเนี่ยจามอรันยังอยู่ในช่วง ยี่สิบห้า เกมที่โดนทางลีกลงโทษห้ามทำการแข่งขันอยู่ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นดิลลอนบรูคนะครับตามประกบจามอรันก็เป็นไปได้พอพูดถึงเมมฟิสกริซลีเนี่ยยังไงก็ต้องยกให้กับมาคัสสมาร์ทนะครับในเกมการกลับมาเยือนทีมเก่าของตัวเขาอย่างบอสตันเซลติกตลอดเวลาชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวมาคัสสมาร์ทเองในสมัยที่อยู่กับบอสตันเซลติกทุกคนทราบกันดีว่าเขาทุ่มเทขนาดไหนเขาตั้งใจต่อสู้ให้กับทางทีมทุกเกมทุกวันทุกคืนเลยนะครับดังนั้นจึงเชื่อเหลือเกินว่าวันที่เขากลับมาเยือนบอสตันเซลติกในวันนั้นเนี่ยแฟนๆในสนามจะต้องปรบมือยืนเชียร์ให้กำลังใจพร้อมกับมีวิดีโอยกย่องชื่นชมผลงานต่างๆของตัวเขาในสมัยที่ร่วมงานกับทีมอยู่ทีนี้ขอพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจอยากให้เพื่อนๆจับตาดูของสองยอดทีมขวัญใจแฟนบาสทั้งโลกนะครับโดยเฉพาะแฟนบาสชาวไทยนั่นคือทีมอย่าง Golden State Warriors กับ แอล เอ Lakers ในช่วง สิบ เกมแรกของพวกเขาเนี่ยนะครับทั้งสองทีม Golden State Warriors เนี่ยเล่นในบ้านเพียงแค่ สาม เกมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นทีมเยือนถึง เจ็ด เกม ดังนั้นนี่ถือว่าเป็นบททดสอบชั้นเยี่ยมของพวกเขาตั้งแต่ในฤดูกาลที่ผ่านมาที่ทุกคนทราบกันดีว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรกันขึ้นนะครับยามที่เล่นเกมนอกบ้านทีไร Golden State Warriors เนี่ยเล่นแย่จริงๆเต็มไปด้วยการ turnover การยิง สาม คะแนนก็ตกลงการยิง สอง คะแนนก็ไม่ดีการป้องกันทีมตรงข้ามก็ไม่ค่อยดีครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาแต่หลังจากที่มีการเทรดจอร์แดนพูลไปนะครับแล้วก็เอาคริสพอลมา Golden State Warriors พยายามจะทำให้ทุกอย่างในทีมเนี่ยลงตัว การที่พวกเขาต้องออกเป็นทีมเยือนถึง เจ็ด เกมในช่วง สิบ เกมแรกเนี่ยนะครับจะยิ่งทำให้งานความลงตัวของพวกเขายิ่งช้าลง แต่ถ้าเกิดมองในแง่ดีเนี่ยนี่ถือว่าเป็นบททดสอบชั้นยอดของพวกเขาตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ turnover ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาจังหวะในการยิงต่างๆ ในฐานะทีมเยือน Golden State Warriors จะดีขึ้นหรือเปล่า สิบ เกมแรกเนี่ยเราน่าจะได้เห็นกันชัดเจนมากขึ้น ในส่วนของ แอล เอ Lakers ในช่วง สิบ เกมแรกเนี่ยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ให้แฟนบาสอย่างพวกเราได้เห็นศักยภาพในการเล่นของ แอล เอ Lakers ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ พวกเขาก็มีการปรับขุมกำลังมาใหม่เช่นเดียวกันนะครับส่วนของ แอล เอ Lakers นะครับในช่วง สิบ เกมแรกนี่แหละก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับแฟนบาสอย่างพวกเราได้เห็นศักยภาพการเล่นของพวกเขาที่ในช่วงปิดฤดูกาลก็มีการปรับขุมกำลังมาใหม่เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับ Phoenix Suns ยอดทีมในดิวิชั่นเดียวกัน หรือว่าจะเป็นการเจอกับ แอล เอ Clippers นี่ก็ถือว่าเป็นทีมในดิวิชั่นเดียวกัน และ แอล เอ Clippers เนี่ยชนะ แอล เอ Lakers มาถึง สิบเอ็ด เกมติดต่อกันแล้วนะครับในช่วง สิบเอ็ด เกมหลังสุด เรามาดูกันว่าครั้งนี้เนี่ย แอล เอ Lakers จะเอาคืนบ้างได้หรือยัง และก็มีการเดินทางข้ามฝั่งนะครับมาทางฝั่งตะวันออกฟลอริดา เจอกับทีมอย่าง Orlando Magic ครับหรือว่าจะเป็นรองแชมป์อย่าง Miami Heat สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวอย่างเบื้องต้นให้พวกเราได้เห็นเลยว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ย แอล เอ Lakers พวกเขาจะมีลุ้นมากน้อยขนาดไหนในการคว้าแชมป์ศักยภาพในการเล่นร่วมกันภายใต้การนำของ lebron james ในฤดูกาลที่ ยี่สิบเอ็ด และก็มีแอนโทนีเดวิสนะครับที่ตอนนี้เนี่ยหูกำลังฟิตซ้อมร่างกายเห็นการ weight training อย่างเต็มที่มากๆเลย พวกเราแฟนบาสจะได้เห็น แอล เอ Lakers เวอร์ชันไหนรอชมไปด้วยกัน และพอพูดถึงเกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับผ่านสื่อยักษ์ไม่ว่าจะเป็นอย่าง ที เอ็น ที อี เอส พี เอ็น หรือว่าจะเป็น เอ บี ซี ในจุดนี้ยังไม่รวม เอ็น บี เอ ที วี นะครับทีมที่ได้รับการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขามากที่สุดในฤดูกาลที่จะถึงนี้นั่นคือ Golden State Warrior นะครับ ยี่สิบเก้า เกม แล้วก็รองลงมาเป็น แอล เอ Lakers นะครับ ยี่สิบแปด เกม Boston Celtics ยี่สิบหก เกม Phoenix Suns ยี่สิบห้า เกม Denver Nuggets แชมป์เก่านะครับ ยี่สิบสอง เกม แล้วก็ปิดท้ายกันด้วย New York Knicks ยี่สิบ เกม นี่ถือว่าเป็น หก ทีมนะครับที่ได้รับการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาแตะระดับ ยี่สิบ เกม ที่เหลือก็ไล่กันลงมาตามลำดับนะครับที่น่าสนใจคือ Memphis Grizzlies ครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ทีมของพวกเขาได้ถ่ายทอดสดทั่วประเทศ สิบสาม เกม แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า สิบสาม เกมที่ว่านั้นเนี่ยมีเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับที่อยู่ในช่วง ยี่สิบห้า เกมแรกที่จามอแรนโดนทั้งลีกลงโทษห้ามทำการแข่งขัน เกมแรกที่จาจะสามารถกลับมาได้นั่นคือเกมที่ ยี่สิบหก ของฤดูกาลซึ่งทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขาก็ตั้งใจเอาไว้แล้วนะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดจากลับมาปุ๊บเนี่ยจะเป็นการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน ที เอ็น ที เป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมของบ้านเรานะครับ New Orleans Pelicans จะเจอกับ Memphis Grizzlies นั่นหมายความว่าพวกเราแฟนบาสจะได้รับชมไซออนวิลเลียมสันปะทะกับจามอแรนเด็ดจริงๆครับ และอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจนะครับนั่นคืออย่าง San Antonio Spurs ที่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยพวกเขาได้ถ่ายทอดสดทั่วประเทศถึง สิบเอ็ด เกม ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย San Antonio Spurs ได้ถ่ายทอดสดทั่วประเทศ สี่ เกมเท่านั้นเองนะครับแน่นอนเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้ draft อันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์เข้ามาร่วมทีมนะครับอย่างวิกเตอร์เวมแบนยามาจึงเป็นที่น่าสนใจเหลือเกินสำหรับแฟนบาสทั้งโลก ในเวลานี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆตารางการแข่งขันในฤดูกาลที่จะถึงนี้ของ เอ็น บี เอ เนี่ยออกมาเพียงแค่ แป ดสิบ เกมก่อนนะครับพวกเขายังไม่สามารถเพิ่มขึ้นมาได้อีก สอง เกมเนี่ยเราต้องมารอดูผลการแข่งขันของ In Season Tournament ก่อนแล้วค่อยว่ากัน และในฤดูกาลที่จะถึงนี้การแข่งขันแบบ สอง วันติด สอง เกมติดเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกทีมไม่อยากจะเจอเลย แต่มันก็เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับค่าเฉลี่ยในฤดูกาลที่จะถึงนี้คือ สิบสี่ ครั้งต่อทีมนะครับมากขึ้นจากในฤดูกาลที่ผ่านมาเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สิบสามจุดสาม ครั้งต่อทีม นั่นเป็นเพราะว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยมีการแข่งขันที่เรียกว่า In Season Tournament เข้ามาเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ต้องมีการแข่งขันแบบ สอง วันติดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีกนิดหนึ่งแต่ทั้งลีกเองเนี่ยเขาก็เฝ้าระวังเบื้องต้นให้นิดหนึ่งนะครับในการแข่งขัน In Season Tournament เนี่ยทีมจะไม่เจอการแข่งขันแบบ สอง วันติดเกมที่สองนะครับโดยมี สิบ ทีมนะครับที่จะต้องทำการแข่งขันแบบ สอง เกมติดเนี่ยสิบสาม ครั้ง ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มี Denver Nuggets แชมป์ปีล่าสุดด้วย ที่น่าสนใจเหลือเกินนั่นคือ เก้า ใน สิบสาม ครั้งที่ทางทีม Denver Nuggets จะต้องเจอการแข่งขันแบบ สอง เกมติดเนี่ยเกิดขึ้นในช่วง สี่สิบเอ็ด เกมแรกของฤดูกาลนะครับดังนั้นพวกเขาจะต้องบริหารจัดการนักกีฬาภายในทีมให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และก็มี สิบเอ็ด ทีมนะครับที่ต้องทำการแข่งขันแบบ สอง เกมติด สิบสี่ ครั้ง และก็มีอีก เก้า ทีมครับที่ต้องทำการแข่งขันแบบ สอง เกมติดถึง สิบห้า ครั้งนี่ถือว่าหนักจริงๆ และปิดท้ายกันด้วยการแข่งขันแบบ สาม เกมใน สี่ วัน ที่ทุกทีมใน เอ็น บี เอ เนี่ยพยายามจะเรียกร้องให้ทางลีกเนี่ยลดให้น้อยที่สุดหรือว่ายกเลิกไปเลยถ้าเกิดทำได้ แต่พวกเขายังไม่สามารถทำได้จริงๆครับเพราะว่าฤดูกาลของ เอ็น บี เอ เนี่ยเยอะมากๆเลย ดังนั้นยังไงก็ต้องเจอการแข่งขันแบบ สาม เกมใน สี่ วันอยู่ดี และเมื่อพูดถึงการแข่งขันแบบ สาม เกมใน สี่ วันนะครับทีมที่เจอเยอะที่สุดนั่นก็คือ แอล เอ Clippers ครับถึง ยี่สิบห้า ครั้ง ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราแฟนบาสก็เห็นกันดีนะครับว่า แอล เอ Clippers เนี่ยพวกเขาปวดหัวในการเลือกใช้ผู้เล่นขนาดไหน ไหนจะเป็นเรื่องของ load management อีกนะครับเป็นการเฝ้าระวังการลงสนามของนักกีฬาอย่างคาวายเลเนอร์ดและพอมาเจอการเล่น สาม เกมใน สี่ วันเยอะขนาดนี้เนี่ยพวกเขาจะแก้ปัญหากันยังไงครับเราต้องมาติดตามชมกันต่อ แต่ในส่วนของการแข่งขันแบบ สี่ เกมใน ห้า วันนะครับหรือว่าเป็นการแข่งขันแบบ สอง เกมติด สอง ชุด มีเบรกแค่วันเดียวเนี่ยยังไม่เห็นนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับที่ทางลีกเนี่ยไม่มีการแข่งขันแบบ สี่ เกมใน ห้า วัน เพราะว่ามันโหดร้ายเกินไปสำหรับนักกีฬาครับร่างกายของนักกีฬาจะต้องตรากตรำมากๆเลย นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายต่อหลายทีมเนี่ยเขาพยายามต่อต้านอยู่นะครับพอพูดถึง แอล เอ Clippers นะครับนอกจากตารางการแข่งขันจะไม่ค่อยเป็นใจให้กับทีมของพวกเขาแล้วเนี่ยในฤดูกาลที่จะถึงนี้ แอล เอ Clippers ถือว่าเป็นทีมที่มีการเดินทางทำการแข่งขันสะสมรวมมากที่สุดของลีกเลยนะครับนั่นคือ ห้าหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ ไมล์รองลงมาก็คือ Brooklyn Nets นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหก ไมล์แต่เพื่อนๆต้องเข้าใจแบบนี้นะครับว่า Brooklyn Nets เนี่ยจะมีการเดินทางไปที่ประเทศฝรั่งเศส มีการแข่งขันในโครงการ Global Game ของพวกเขา การเดินทางไปฝรั่งเศสเนี่ยก็เกือบจะ เจ็ดพันสามร้อย ไมล์อยู่แล้วนะครับ แต่ทางลีกเนี่ยเขาก็มีการให้พักดีมากๆนะครับนั่นคือ Brooklyn Nets ในช่วงนั้นเนี่ยจะมีการแข่งขันเพียงแค่เกมเดียวนะครับในช่วง แปด วัน มันหมายความว่าเดินทางไปฝรั่งเศส สาม วันแรกเนี่ยนอกจากจะทำกิจกรรมร่วมกับประเทศฝรั่งเศสแล้วเนี่ยพอแข่งขันเสร็จปุ๊บพวกเขาก็ได้พักอีก สาม วัน ก็เชื่อเหลือเกินว่าไม่มีปัญหากับ Brooklyn Nets อย่างแน่นอน เหล่านี้นี่คือภาพรวมเด่นๆของฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับ
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตุนเชื่อเหลือเกินว่าแฟนบาสทุกคนเนี่ยค่ะอยากจะให้ฤดูกาลเปิดวันพรุ่งนี้แล้วรวมไปถึงแอดมินเอด้วย
จริงครับ
ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฤดูกาลจะเปิดวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกโมงครึ่งเช้าตามเวลาของบ้านเรา แต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะ เราทั้งคู่เนี่ยจะอยู่ให้ข้อมูลแล้วก็คอยย้ำเตือนเพื่อนๆแบบนี้ค่ะ จะไม่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้พลาดเกมเด็ดๆ อย่างเด็ดขาดค่ะ และแน่นอนค่ะ ดู เอ็น บี เอ นะคะ สามารถดูได้ผ่านทาง เอ็น บี เอ App ค่ะ ผ่าน เอ็น บี เอ League Pass หรือว่าทาง True Vision ก็ได้นะคะ สะดวกทางไหนก็ดูทางนั้นได้เลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่ได้ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ไหวเลยดิ
อยากดู